วันนี้ครูก็จะมาสอนนะครับเป็นวิทยากรกับครูวิทยานะครับเรื่องการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับซึ่งนักเรียนก็ได้เรียนรู้ในส่วนของทฤษฎีแล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามาปฏิบัติกันบ้าง มาลองทดสอบที่ว่ามันใช้อย่างไรอุปกรณ์ต่างๆตามที่ครูมีนะครับอันดับแรกเลยเดี๋ยวครูจะ วัดไฟฟ้าก่อนว่า เขาวัดกันอย่างไรนะครับครูขออนุญาตต้องถอดถุงมือออกก่อนนะครับเพราะว่าการใช้ไขควงวัดไฟเนี่ยมันจะต้องให้กระแส ไฟมันครบวงจรโดยการผ่านตัวเราด้วยมันถึงจะ ครบวงจรและสามารถวัดได้นะครับอ่ะแนะนำกันหน่อย สำหรับไขควงในการวัดไฟเด็กๆครับก็จะเป็นไขควงชุดไหนนะ ให้เลือกระหว่างสีเขียวกับสามตัวที่เรียงกันอยู่นี้ อันไหนลูก เป็นชนิดนี้นะครับ ถ้าเป็นสีเขียวนี่ไม่ได้เด็ดขาดนะครับนักเรียนสีเขียวชุดนี้เนี่ยนำวัดไฟไม่ได้ ถ้าวัดไฟปุ๊บ เกิดการช็อตทันทีนะครับเพราะฉะนั้นไขควงวัดไฟเนี่ยมันจะมีฟิวส์อยู่ในที่จับไขควงแล้วก็จะต้องมีฉนวนคือพลาสติกหุ้ม ตลอดไปถึงปลายไขควงมิเช่นนั้นแล้วมันจะช็อตเราได้นะครับอ่ะเดี๋ยวครูจะเริ่มวัดก่อนครูใช้อันนี้แล้วกันนะครับ ครูจะวัดไฟจากปลั๊กนี้ว่ามีไฟจริงหรือไม่นะครับก่อนอื่นต้องทำความรู้จักกับปลั๊กกันก่อนนะครับปลั๊กเนี่ยนะ จะเป็นปลั๊กแบบนี้ใช่ไหมครับก็มีรูในการเสียบปลั๊กนะคราวนี้ก่อนที่จะใช้เนี่ยเราก็จะต้องเปิดสวิตช์ไฟก่อน อ่าสังเกตว่าไฟแดงติดแล้วนะครับ อ่ะดูปลั๊กก่อนปลั๊กนี่นะครับก็จะประกอบด้วยกันสามรูด้วยกันต่อหนึ่งปลั๊กเนี่ยนะ รู หนึ่งรูจะมีไฟกับอีกหนึ่งรูจะไม่มีไฟและรูนี้ คือรูของสายดินนะครับอ่ะครูจะวัดไฟให้ดู เมื่อสักครู่ครูบอกว่าสาย ไขควงวัดไฟเนี่ยนะครับถ้าเกิดไม่ผ่านส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายที่ปลายไขควงเนี่ยมันจะไม่ติดเดี๋ยวครูจะลองว่าจริงหรือไม่นะครับ สวิตช์ไฟเปิดแล้วนะครับแต่ว่า เดี๋ยวครูจะลองที่ไม่ต้องจับปลายตรงนี้ ว่าไฟตรงนี้ขึ้นไหม นะครับอ่ะลองดู เสียบไปรูนี้ ขึ้นไหมขึ้นไหมนักเรียนไม่ขึ้น รูนี้ ไม่ขึ้นเอาทดสอบรูอื่นอีก ไม่ขึ้นเลย เออ แล้วมันมีไฟไหมมัน มันไม่ใช่ไม่มีไฟนะครับ การที่จะวัดไฟได้ ไฟจะครบวงจรก็ต่อเมื่อเราต้องนำส่วนในร่างกายไปสัมผัสที่ปลายไขควงครูใช้นิ้วชี้นะครับไปสัมผัสนะครับนักเรียนดูนะครับ แล้วนักเรียนสังเกตในช่องนี้ว่าจะมีไฟขึ้นหรือไม่นะครับเอาวัดรูนี้ก่อนมีไฟเปล่า ไม่มีแสดงว่ารูนี้ไม่มีไฟ อีกรูหนึ่ง เอ๊ะไฟขึ้นยัง สังเกตนะครับขึ้นยังครับ ขึ้นแล้วนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นลายเดียวกันทางนี้น่าจะมีไฟเหมือนกันอ่ะลองวัดไม่เชื่อ ขึ้น ขึ้นมีไฟถ้าครูปล่อยนิ้วชี้ออกล่ะไฟดับ แตะติดปล่อยดับอ่าเพราะฉะนั้นร่างกายจึงเป็นส่วนหนึ่งในการวัดไฟต้องให้กระแสผ่านร่างกายไฟจึงครบวงจรอันนี้คือวิธีการวัดไฟนะครับอ่าเรียบร้อย อีกอย่างหนึ่งคือการใช้ไขควงนะครับในการที่จะ ไขปลั๊กไฟนะครับก็ไม่ยากมากนักเรียนครับ ปลั๊กชนิดนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็น สกรูหัวแฉกใช่ไหมครับครูต้องการจะเปิด ครูต้องการจะเปิด หน้ากากนี้ออกทำอย่างไรใช้ไขควงครับแต่ไม่ต้องใช้ไขควงวัดไฟให้ใช้ไขควงธรรมดาก็คือด้ามสีเขียวนี่นั่นนั่นเองนะเลือกอันสั้นมาแล้วกันน่าจะพอดีนะครับอ่านักเรียนดูนักเรียนครับครูจะเปิดหน้ากากของปลั๊กไฟอันนี้นะครับอันนี้ไม่มีไฟนะครูจึงใช้ไขควงชนิดนี้ได้นะครับก็ขันเลยครับ ทวนเข็มนาฬิกานะดูนะดูช้าๆน็อตเริ่มคลายแล้วครับสกรูคลายแล้วอีกตัวหนึ่งครับข้างล่าง นะครับ ขันช้าๆ หลุดแล้วนะครับเปิดหน้ากากได้อันนี้คือภายในของมันเป็นอย่างนี้นะครับ จะใช้ต่อก็โดยการนำสายไฟเนี่ยนะมาเข้ากับน็อตตัวนี้ทั้งสองเส้นไฟก็จะครบวงจรปลั๊กนี้ก็จะใช้งานได้นะครับแต่อย่าทำเองต้องมีคนใหญ่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยต้องมีคนใหญ่คอยดูแลด้วยถึงจะทำได้นะครับอ่ะ อันนี้คือวิธีการเปิดปลั๊กไฟนะครับเก็บอุปกรณ์ก่อน ต่อไป หากถ้านักเรียนพบเจอสายไฟชำรุดหรือสายไฟขาดนะครับ เราต้องต่อสายไฟเอาวิธีการต่ออย่างไรอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับ สมมุติสองเส้นนี้นะครูปอกสายไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวสวมถุงมือก่อนนะครับ สายไฟสองเส้นนี้นะครับครูปอกสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วคราวนี้ครูจะต่อให้มันเป็นเส้นเดียวกันนะครับ ทำอย่างไรอันดับแรกเลยนะสายไฟที่เป็นลวดทองแดงนี่นะครับตัดให้เท่ากันนะครับแล้วก็ไขว้กัน บิดครับนักเรียน บิดสักสองสองให้เป็นเกลียวสักตีสักสองเกลียวก่อนแล้วทำอย่างไรต่อใช้คีมตามที่ครูออนงและครูวิทยาได้สอน นำคีมปากจระเข้นะครับอ่าครูใช้นี้แล้วกันนะครับนำมาทำไมลูกนำมาบิดให้มันตีเกลียวกัน ให้เกิดความแน่น ให้มันตีเกลียวกันให้สวยงามนะนักเรียนครับ ยาวไปหน่อยหนึ่งทำอย่างไรลูกตัดทิ้ง เรียบร้อยจบยังใช้ได้ไหม ยังไม่ได้นะครับถ้านำไปใช้นี่ช็อตทันทีนะต้องทำอย่างไรครับ ครูวิทยาได้สอนเรื่องการ ใช้เทปพันสายไฟใช่ไหมลูกนำเทปพันสายไฟมาเลยครับพันครับ อ่าทำอย่างไร ก็พันที่ ฉนวนพลาสติกก่อนนะครับแล้วก็เริ่มพันเลย นะ พันไล่ไป ไล่ไปจนปิดลวดทองแดงให้หมด เลยไปหน่อยหนึ่งครับนักเรียน นี่นะ เลยไปนิดนึงแล้วก็หักหัวครับ หักหัวเพื่อจะพันเก็บสาย นะครับ อ่าพันลงมา พันลงมา อ่า ดูงานให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นทำอย่างไรครับนำ นำอะไร เราอยู่ห่างกันอะไรกรรไกรนะครับตัดนะ แล้วก็เก็บให้เรียบร้อย ทำให้ดีนี่การต่อสายไฟถูกต้องไหมลูกเสร็จเรียบร้อยนี่คือการต่อแล้วก็ใช้งานได้นะครับแน่นหนาเพราะว่าสายไฟที่เป็นลวดทองแดงเนี่ยมันตีเกลียวกันอยู่ตรงเทปพันสายไฟเนี่ยต้องพันให้ดีนะครับอย่าให้ลวดทองแดงโผล่ออกมาได้ อันนี้ครูก็ยังไม่สวยเท่าที่ควรนะเนื่องจากมันติดกับขนของถุงมือถ้าพันจริงๆต้องพันให้เนียนกว่านี้นะครับอ่ะเรียบร้อยนะต่อไป จะสอนวิธีการตีกิ๊บ สายไฟนะครับวันนี้ก็จะใช้กิ๊บพลาสติกนะ ซึ่ง บางบ้านเนี่ยก็จะมีกิ๊บที่เป็นกิ๊บสแตนเลส เรียกว่าเข็มขัดก็ได้นะในการตีล็อกกับไม้อันนั้นนี่ก็จะเป็นงานที่ละเอียด เอาไว้โชว์ได้เลยพูดง่ายๆจะเป็นการแสดงความสามารถของช่างแต่อันนี้ก็เป็นกิ๊บพลาสติกก็เอาไว้ล็อกสายไฟได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะนี่นะเดี๋ยวครูจะทำให้ดู สมมุติว่าอันนี้เป็นไม้ที่จะนำสายไฟมายึดนะครับวันนี้ครูก็ใช้สายไฟเส้นนี้นะครับนี่คือสายไฟที่อยู่ในบ้านนะนักเรียนนะครูจะยึดกับไม้ตัวนี้นะครับ อ่ะ โดยการตีกิ๊บล็อกนะครับ ทำอย่างไร การที่จะ ตีให้มันยึดได้เนี่ยต้องใช้อุปกรณ์อะไรนักเรียนในบนโต๊ะเนี่ยลองทายสิ เก่งมากครับค้อนหัว เหลี่ยมนั่นเองนะ อ่ะทำอย่างไรครับก็นำกิ๊บพลาสติกนี้นะครับ กดลงไปที่สายไฟก่อนจัดให้ดีนะ ดูแนวให้ตรง แล้วทำอย่างไรครับ ตีเลย พร้อมแล้วเริ่ม อ่ะล็อกอยู่แล้วอยู่ยังลูกยังไม่พอ ตามหลักแล้วจะต้องวัดให้มันชัดเจนแต่นี่ครูขอกะระยะเอานะครับเพื่อจะล็อกอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะเอาระยะให้สวยงามให้อยู่ตรงกลางเหมือนกันนะครับ นี่นะ ทำยังไงครับลูกตีเลย อ่ะ พอยังยังไม่พอ อีกสักตัวหนึ่งให้เกิดความแน่นหนานะครับดูให้ตรงกลาง ให้อยู่ตรงกลางไม้ อ่านี่นะ แล้วทำยังไงครับ ก็ตีเลย อ่าเสร็จเรียบร้อยนี่คือการ ตีกิ๊บล็อกสายไฟนะครับเป็นยังไงครับนักเรียน เข้าใจไหม แต่งานไฟฟ้าครูสาธิตให้ดูไม่ใช่นักเรียนกลับไปถึงไปตัดสายไฟที่บ้านเลยไม่ได้นะครับ อันตรายมากงานไฟฟ้าต้องมีผู้ใหญ่ดูแลถึงจะทำได้ถึงแม้จะจำวิธีการครูไปก็ตามแต่อย่าทดลองเองเป็นอันขาดครับเรียบร้อยครับนักเรียนครับ สำหรับวันนี้นะครับการสาธิตการใช้อุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับงานไฟฟ้าก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ